สวัสดีครับ ในมิติพิศวง ตอนแค่ดูก็รู้ว่าใครมี sixth sense ผมได้เล่าถึงว่า ได้ไปพบพี่ผู้ชายท่านหนึ่ง จากคำแนะนำของพี่ผู้หญิงที่เคยทำงานด้วยกัน แล้วท่านก็วาดรูปมือพร้อมทั้งเขียนสัญลักษณ์ ก็คือกากบาทที่ตรงกลางฝ่ามือ อันหนึ่งแล้วก็สัญลักษณ์เขียนวนเป็นวงกลม จากวงเล็กๆต่อเนื่อง ค่อยๆขยายเป็นวงใหญ่ขึ้น คล้ายๆกับขดลวด ที่ปลายนิ้ว ทั้ง5นิ้วนี่นะฮะ หลังจากที่ท่านอธิบายถึงความหมายของกากบาทจบไปแล้ว ดังที่ท่านผู้ฟังได้ฟังไปแล้ว ในตอน แค่ดูก็รู้ว่าใครมี sixth sense เนี่ย ผมก็ถามต่อนะโดยชี้ไปที่สัญลักษณ์ที่เป็นรูปขดวงกลมที่อยู่บน รูปนิ้วมือเนี่ย แล้วก็ถามท่านว่า แล้วนี่คืออะไรเหรอครับ ท่านบอกว่าก้นหอย ทำให้ผมนึก ได้ว่าเคยดูที่นิ้วมือของตัวเอง ว่าเคยมีรูปก้นหอยอยู่ ก็ไล่นับดูไปแต่ละนิ้ว เสร็จแล้วก็บอกกับท่านว่า ผมมี10นิ้วครับ ท่านก็ตอบ ผมรู้เพราะผมก็มี10นิ้วอย่างคุณนี่แหละ จากนั้นท่านก็พูดต่อ โดย ไม่ต้องให้ผมถาม บอกว่า อย่างคุณเนี่ยเห็นบ้านราคาเป็นล้านเนี่ยก็ไม่สนใจมองดูว่ามันเป็น แค่เศษอิฐ ก้อนปูนแค่นั้น หรือว่ามองดูรถหรูๆราคาแพงเนี่ย เป็นเพียงเศษเหล็กอันหนึ่ง ผมก็พยักหน้า ใช่เลยครับผมคิดในใจนะ ทำให้ นึกถึงเมื่อก่อนเนี่ยเคยนั่งรถ ตลอนไปดูบ้านเดี่ยว ในโครงการพวกบ้านจัดสรรต่างๆพวกนี้ ที่มีราคา5ล้านบ้าง10ล้านบ้าง สมัยก่อนนั้นก็ถือว่า เป็นบ้านราคาแพงมาก หลายคนก็บอกโอ้สวยมากเลยเนี่ย แต่ในใจนะรู้สึกเฉยๆ หรือมี คนเอานาฬิกา มาให้ดูแล้วก็บอกว่านี่นะ ยี่ห้อนี้เนี่ยราคา 200,000 บาทเลยนะ พอผมได้ยินก็รู้สึกเฉยๆเหมือนกัน ในใจก็คิดว่า มันก็แค่นาฬิกานี่แหละ จุดประสงค์หลักของนาฬิกาก็คือต้องการดูเวลา ซึ่งนาฬิการาคา หลัก100 บาท ก็ดูได้ แต่ก็ไม่ได้พูดนะเดี๋ยวคน ที่ใส่เนี่ยจะเสียความรู้สึกนะ ทีนี้ผมก็มาถามท่านต่อว่า แล้วคนที่มีก้นหอย10 นิ้วเนี่ย เป็นแบบนี้ทุกคนเลยเหรอครับ ท่านบอกว่าใช่ เพราะว่า คนพวกนี้เขาบำเพ็ญบารมีมา มากพอ จนจิตเริ่มปล่อยวาง อันนี้ก็จะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณอยากจะบวช หลังจากนั้นท่านก็สอนเรื่องการสวดมนต์แล้วก็เล่าประสบการณ์ต่างๆให้ฟังอีกมากนะฮะ ทีนี้พอกลับถึงบ้านก็เล่าเรื่องนี้ให้คุณแม่ฟัง พอฟังจบท่านก็บอกเนี่ย โบราณเนี่ยเขามีคำทำนายเรื่อง มือ มีก้นหอยไว้อยู่เหมือนกัน ว่าแล้วท่านก็ ร่ายยาวเลยคำทำนายเป็นภาษาจีนนะครับ ซึ่งท่านว่า ท่านจำแล้วก็ท่องได้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก แล้วก็ออกตัวว่าไม่รู้จะถูกต้องหรือเปล่านะครับ ลองมาฟังนะฮะ ท่านบอกว่า เจกล้อจ่อตวยตวย หน่อล้อ เจ้าป่วยซวย ซาล้อบ่อบี้จื่อ ซี่ล้ออู่บี้ช่วย โง่ล้อ โง่ช่างจึง หลักล้อแปะซิมตึง ชิกล้อชิกเอียเอีย ปอยล้อจอคึกเจีย เกาล้อเกาอัวอัว จับล้อเอ่ยจอกัว อันนี้ก็เจกล้อหน่อล้อซาล้อก็คือ มีก้นหอยอยู่1 นิ้ว1 อันนะฮะ2 อัน3 อัน4 อัน5 อันนะครับ ก็ พอจะ สรุปได้นะครับ ก็คือ ถ้ามีก้นหอยอยู่1 อันเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตจะไม่ลำบาก นั่งกินนอนกิน นะอันที่1ถ้ามี2 อัน เขาบอกว่าต้องเดินทางอยู่ไม่เป็นที่ ถ้ามี3 อันก็บอกว่าไม่มีข้าวกินยากจนลำบาก ถ้ามี4 อันก็บอกว่าข้าวเต็มถังมีกินมีใช้ ถ้ามี5 อันก็บอกว่ามีบารมียิ่งใหญ่เป็นผู้นำ ถ้ามี6 อัน ก็บอกว่า หัวใจขาวใจบุญเป็นนักบวช ถ้ามี7ก็บอกว่า ปานกลางไม่ดีไม่ร้าย ถ้ามี8ก็บอกว่าขอกินขอทานขอรับบริจาค ถ้ามี9ก็บอกพออยู่พอกิน ถ้ามี10อันเนี่ยทั้ง10 นิ้วเนี่ย ก็บอกว่านั่งเป็นเจ้ามีบริวารมากมาย อันนี้ก็เป็นคำทำนายนะฮะ อย่างไรก็ตามคำทำนายเนี่ยที่ เป็นลักษณะเล่าขานท่องสืบต่อกันมาเนี่ยซึ่งก็ผมก็ยังหาหลักฐานที่เป็นตัวหนังสือไม่ได้นะ มันอาจจะไม่สมบูรณ์หรือ ความถูกต้องอาจจะไม่มากนัก แต่ก็บันทึกไว้ให้กับผู้สนใจไป สืบค้นต่อ ทีนี้ ก็ ผมก็ไปค้น ดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลายมือตัวนี้ ปรากฏว่าคนที่มี ลายมือที่ตรงนิ้วเนี่ยนะลายนิ้วมือเนี่ย มันจะมีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะฮะก็คือ กลุ่มที่1เนี่ย ตรงลายนิ้วมือเนี่ยจะเป็นรูปมัดหวาย จะมีประมาณสัก 65% อันนี้จะเยอะที่สุด ซึ่งลักษณะของมัดหวายตัวนี้จะมีลักษณะเป็นรูปเกือกม้า ที่มีปลายเส้นเกือกม้าเนี่ยปัดออกไปข้างใดข้างหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นลายก้นหอย จะมีประมาณ 30% อันนี้จะเป็นลายที่ วนเหมือนเป็นรูปก้นหอยเนี่ยวนจากด้านในขยายออกด้านนอก ส่วนกลุ่มที่3เนี่ย ก็คือเป็น ลายโค้งนะครับ จะมี 5% อันนี้น้อยที่สุด เป็นลักษณะ เส้นที่ลากจากขอบเล็บข้างหนึ่ง ไหลโค้งไปอีกข้างหนึ่งโดยไม่มีจุดศูนย์กลาง นะอันนี้ก็ท่านก็ดูว่าที่นิ้วมือของท่านเนี่ย มีเป็นรูปมัดหวายหรือก้นหอยหรือโค้งนะครับแล้วถ้าเป็นก้นหอยนี่ มีกี่อันนะฮะ ถ้ามี10หรือไปเจอคนที่มี10นิ้วเนี่ยก็ลอง พูดคุยสอบถามเขาดูนะว่าเขาคิดยังไงเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ ทีนี้ ตัวลายนิ้วมือตัวนี้มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิต จึงเป็นวิธีที่เขาบันทึกไว้ เก็บไว้ในฐานข้อมูลนะเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์หรือ identity ของแต่ละคนซึ่งมันไม่ซ้ำกันนะของบุคคลเนี่ย แล้วก็ เขาอาจจะใช้ในการสแกน แทนการใส่รหัสผ่านตัวนี้ เวลาที่จะเข้าไปทำงานหรือตอนที่จะใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็สแกนลายนิ้วมือเข้าไปนะครับ บางแห่งก็ใช้วิธีสแกนม่านตาก็ได้ เพราะว่าม่านตาของแต่ละคนนี่จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน มันมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของลายนิ้วมือเนี่ย ในช่วงที่ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้มีหลายบริษัทนะเริ่มเข้ามาให้บริการสแกนนิ้วมือนะครับ โดยเริ่มสแกนของเด็กเลยแล้วก็ไปวิเคราะห์ดู เขาวิเคราะห์ดูอะไรเขาบอกว่าเพื่อดูความถนัดหรือพรสวรรค์หรือจุดเด่นหรือจุดด้อยของแต่ละคนนะครับ จากนั้นก็เก็บเป็นสถิติไว้ เขาบอกว่าจะสามารถบอกได้ว่า บุคคลนั้นเนี่ย ควรจะทำอาชีพอะไร เพราะบางคนเขาไม่รู้ไงก็ไปสแกนดูนะครับ แต่ที่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้จัก สังเกตดูว่าเราชอบอะไร เราถนัดอะไรนะครับ หรือ ความชอบความถนัดของลูกของหลานหรือคนใกล้ชิดต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่บอกได้นะเพราะว่า พวกนี้ต่อไปมันควรจะต้องเป็น อาชีพที่เขาจะต้องทำ เพราะอาชีพคือชีวิต ก็ต้องเจอ ทุกวันนะ คือทำอาชีพโดยที่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นอาชีพนะ แต่ทำเพราะใจรักแต่ทำเพราะใจชอบแต่ทำเพราะตัวเองถนัด อันนี้คืออาชีพนะครับ ก็สามารถที่จะทำเช่นนี้ได้ นะครับ แล้วก็นี่คือรายการมิติพิศวง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับ สวัสดีครับ